สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ และแล้วนะคะวันนี้ก็มาถึงจุดจบมหากาพย์เรียกจุดจบไม่ได้เรียกว่าเป็นจุดสรุปนะคะ มหากาพย์ของการกินตาเดิน JOA FIBAC SHOT จ้า ตามหัวข้อนะคะชัดเจนอยู่แล้วว่าวันนี้จะมารีวิวการกินตัวไฟแบกของ JOA เป็นเวลา สี่สิบห้า วันนั่นเองนะคะ จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ต้าซุ่มทำก็ไม่ได้ลับมาก จริงๆก็ก็มีบอกใน story ไปนะว่ากินอยู่ แต่แค่ไม่ได้บอกว่ากินระยะเวลายาวนานนั่นเองนะ ต้องเท้าความก่อนว่าตอนแรกเนี่ยต้าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะกินติดต่อกัน สี่สิบห้า วันนะ แต่ว่าน้องเจนคือเจ้าของ JOA เนี่ยน้องเจนสุรยาใช่ไหมก็บอกว่าพี่ต้าลองกินดูดิติดต่อกัน สี่สิบห้า วัน ก่อนหน้านี้นะต้าเคยกินแต่ต้าไม่เคยกินแบบติดต่อกันยาวนานอะไรเงี้ย แต่รู้นะว่ามันสามารถกินอย่างยาวนานได้ แล้วน้องก็ให้นี้มา แต่ถามว่าฉันจดไหม ศูนย์ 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 ไม่เคยจดจ้ะ จำว่าเออกินแต่วันไหนก็ถ่ายรูปเอาไว้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยทดลองกิน สี่สิบห้า วันตามที่เจนมาแนะนำมานะคะ แล้วผลปรากฏก็คือว่ามันเลิศมากค่ะ เลยต้องมารีวิวนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะย้อนไปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าพี่ก็ดูเป็นคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขี้ป่ะ อ่ะพูดตรงๆ ขออนุญาตแบบว่าใช้คำว่าขี้เลยจะได้เข้าใจโดยตรงกัน ต้องบอกว่าถ้าย้อนไปก่อนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยต้าเป็นคนขับถ่ายเป็นเวลาอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบทุกทุกวันเช้าบ้างเย็นบ้างแต่ขับถ่ายทุกวัน ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับว่าระบบย่อยของเรานั้นมันคือแบบแห้วมันแบบไม่ได้อะมันก็แบบว่าขับถ่ายแบบไม่ค่อย work ขึ้น ถ้าใครที่ติดตามต้ามาเรื่อยๆทั้งใน story IG ก็จะเห็นบ่อยว่าช่วงประมาณก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วอะต้าจะชอบโพสต์ว่าต้าจะต้องกินอันนู้นอันนี้เพื่อให้อึเยลลี่บ้างผงชงบ้างที่แบบกินเย็นเช้ามาขี้อะไรเงี้ยช่วงก่อนอันเนี้ยเราคือเราทำงานหนักเราเครียดด้วยเราอะไรด้วยใช่ไหมระบบย่อยมันเลยไม่ดีมันเลยทำให้เราเหมือนแบบเวลาเรากินอาหารไปปุ๊บอะเราจะไม่ค่อยอึจนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกว่ากูต้องกินแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะเราควรต้องทำอะไรที่มันช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีกว่านี้แล้วก็ช่วงประมาณต้นปีคือประสบปัญหาอึแข็งจนถึงขั้นว่าเกือบจะได้ไปหาหมอริซซี่ละค่ะอันนี้แบบเฮ้ยเปิดเผยหมดเปลือกเวอร์แต่ก็เป็นวิทยาทานนะคะอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็สังเกตตัวเองด้วยอะไรเงี้ยกลายเป็นคนกลัวการขี้มันก็เลยเป็นผลต่อเนื่องทำให้เราต้องใช้พวกแบบว่ากินแล้วขี้บางทีท้องอืดหรืออะไรเงี้ยมันเป็นผลวงกลมแบบไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าควรจะต้องทำอะไรบางอย่างว่ะเพื่อให้แบบว่าเรามีระบบการขับถ่ายที่ดีช่วงก่อนอันเนี้ยต้าก็กินนะไฟแบกช็อตอันนี้ของ JOA แต่ว่าไม่เคยกินเป็น routine อย่างแต่จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะกินยาวๆแบบเรื่อยๆและนี่คือคลิปที่ดิฉันถ่ายไว้อาจจะอาจจะไม่ครบสี่สิบห้าวันนะตึ้ง และนั่นนะคะก็คือคลิปที่ดิฉันมีการถ่ายไว้ช่วงรับประทาน ถ้านึกออกก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ทุกวัน แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเออเราถ่ายเรากินตลอดตลอด ตัวกล่องในกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกซอง ถ้ามีกล่องใหญ่กล่องใหญ่มันจะยี่สิบซองค่ะราคาเดี๋ยวต้าแปะไว้ให้ข้างล่าง อันนี้เป็นกล่องเล็กที่เป็นหกซองก็พกพาง่ายดีต้าไว้พกในกระเป๋าคอมเวลาต้าแบบไปไหนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการกินต้าจะกินทุกเช้าหรือเย็นคือระหว่างมื้อบางทีต้าไม่ได้พกออกไปข้างนอกก็จะกินแบบตั้งแต่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มักจะได้กินตอนเย็นถ้าทุกคนเห็นคลิปใช่ป่ะเพราะว่าในในนึงต้าค่อนข้างกินเป็น snack วิธีการกินไม่ได้ยากอะไรก็แค่เอามาแล้วก็ฉีกซองแล้วก็กรอกนะคะมันเป็นรสชาติ Apple Apple Champagne อ้าวดูดูมีคลาสนะซึ่งในเนี้ยมันมีสารสกัดเยอะมากๆมากๆมากๆเอาถ้าสมมติว่าให้ย่อยอะต้าไม่ได้เป็นคนฉลาดขนาดนั้นนะพูดตรงๆต้องแบบอ่าน
มาก
fact sheet ที่เห็นข้างหลังเลยคือใน JOA FIBAC SHOT เนี่ยมันจะมีทั้ง pre แล้วก็ probiotic pre และ probiotic มันคือสิ่งที่ทำให้ลำไส้เราอะมันมีระบบสมดุลที่ดีโปรไบโอติกคือเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เวลามันอยู่ในกระเพาะมันจะทำให้ระบบการย่อยของเราอะสมดุลลำไส้ดีคือมันเหมือนแบบเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ดีอะที่ดีนะย้ำคำว่าที่ดีเออบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีโปรไบโอติกอย่างเดียวแต่มันไม่มี pre แต่อันนี้คือมันเป็น pre แล้วถามว่า pre คืออะไร pre คืออาหารของโปรคือโปรจะมาเล่นเชี่ยวว่าแบบมึงเก่งคนเดียวไม่ได้กินเลยก็ไม่ได้มันก็ต้องมี pre อะเข้าไปเป็นอาหารของโปรเพื่อเสริมให้โปรมันแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะทำให้ลำไส้เราอะมีสมดุลที่ดีขึ้นอะถ้าพูดง่ายๆเอาพูดองค์รวมเลยอะพูดแบบคนโง่ๆอย่างตาเนี่ย pre pro คือจำเป็นที่จะทำให้ลำไส้เราดีขึ้นและในนี้มันก็มีพวกแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นแอปเปิลญี่ปุ่นอย่างที่อย่างที่บอกน่าจะเป็นพันธุ์โอลินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ในนี้มี vinegar ด้วย vinegar คือน้ำส้มสายชูที่เราจะชอบเห็น hack ที่แบบกินน้ำส้มสายชูวันละช้อนช่วยให้เราดีขึ้นอะไรอย่างนั้นอะคือนางก็ใส่มาด้วยแต่ว่าเป็นแบบ powder นั่นเองนะคะก็ส่วนผสมทั้งหมดในนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าต้าคงจะจำได้ไม่หมดแต่ว่าอ่านเท่าที่อ่านมาเท่าที่ศึกษามาก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ต้าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ทุกคนเข้าไปดูเองนะคะว่าเชิงลึกๆเลยอะมันมีอะไรบ้างแต่แน่นอนว่าทุกอย่างที่อยู่ในช็อตเนี้ยอยู่ในซองเนี้ยมันคือทุกๆสิ่งที่ช่วยให้ลำไส้เราอะมีสมดุลที่ดีและสะอาดและทำงานได้ดีคือมันจะช่วยให้เรานั้นอึง่ายนะคะเป็นน้องอุนจี้เราก็จะแบบว่าขี้ง่ายถ่ายคล่องอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทุกคนจะแบบว่าพี่เรากินสี่สิบห้าวันน่ะมันแตกต่างกินยังไงอยู่มีวิดีโอที่เรากินไปแล้วนะคะเราก็มีรูปของ before after ที่ต้าถ่ายไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วก็ปัจจุบันก็คือเมื่อวานและนี่คือ before และ after ค่ะ เฮ้ย อะ ย้ำก่อน เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า พี่ลดความอ้วนเหรอ พี่ขายยาลดความอ้วนเหรอ ผิด ผิด ไม่ใช่ ต้องพูดก่อนว่ารูปที่เห็นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ตัวโจอาไม่ได้ช่วยให้คุณลดความอ้วนอะไรแต่อย่างใดนะคะ อ้วนเท่าเดิม อ้วนเท่าเดิม แต่สิ่งที่ <laughs> พูดแล้วก็เจ็บใจ อ้วนเท่าเดิม แขนเขิน ตูดเติดขาใหญ่เท่าเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นน่าจะชัดเจนมากๆเลยคือ พุงของคุณต้านั่นเอง คือต้าเนี่ยเป็นคนที่เวลากินข้าวเสร็จแล้วจะท้องอืด คนใกล้ตัวมักจะทราบดี มันก็จะประสบปัญหาแบบท้องอืดอยู่เรื่อยๆ เพราะมันขี้ไม่เป็นเวลา ลำไส้มันไม่ work แล้วเวลากินอะไรปุ๊บต้าจะหงออ่ะ กินเสร็จแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย อิ่มจังเลย รู้สึกดี บางทีมันหงอเว้ย อย่างที่บอกว่าพอย้อนไปก่อนหน้านี้ มันก็จะมีปัญหาว่ากินแล้วรู้สึกเหมือนแบบต้องกินอย่างอื่นตามที่เป็นตัวช่วยในการขี้ แต่ตั้งแต่กินโจอามา สี่สิบห้า วันนะคะ สิ่งที่มันชัดเจนเลยคือ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ อันนี้คือถ่ายรูปที่เป็นปัจจัยเดียวกันเลยนะ กินข้าวตอนเย็นเสร็จแล้วก็ถ่าย ค้นพบว่าท้องไม่อืดเท่าเดิม ตบท้องไปอ่ะ มันไม่ได้เป็นเสียงแบบ เนี้ย เธอเข้าใจว่าเวลาเราตบท้องที่มีลมเยอะๆ มันจะแบบโป๊ะโป๊ะอย่างงี้ใช่ปะ แต่พอตบไปแล้วอะ มันไม่ได้เป็นท้องกลวง แล้วก็ต้าท้องอืดลงน้อยมากๆ มากๆ ระบบการย่อยอาหารดีมากๆ ปัจจุบันอึเป็นรูทีนสุดๆ ตื่นขึ้นมาต้ามีกฎกับตัวเองแล้วว่าต้องดื่มน้ำอะไรเงี้ย ดื่มน้ำเสร็จต้าเดินก็แก๊กก็แก๊กไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เดินจัดเสื้อผ้าไปเรื่อยๆ ก็จะอึเป็นเวลา แล้วมันเป็นการอึที่แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าอึแล้วแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปวดท้องอยากอึไม่ใช่ แต่มันคือการอึที่แบบอุ๊ยสัญญาณร่างกายคนเรามันเตือนว่าแบบเออเธอต้องอึนะ แล้วเวลาอึไม่ได้รู้สึกว่าแข็ง ไม่รู้สึกว่ายาก ชิลๆเพลินๆฟังข่าวไปด้วยนั่งคิดงานไปด้วยแล้วก็อึไปด้วย แล้วต้าไม่ได้กินตัวช่วยเรื่องอึเลยตั้งแต่วันที่กินโจอาวันแรก ถ้ากินทุกคนจะเห็นเลยว่าต้าจะโพสต์เพราะต้าจะชอบแบบอยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่าเอ้ยนี่กินแล้วมันอึมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นปัญหาของเรา เรารู้สึกว่าคนอื่นก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ตั้งแต่ต้ากินโจอา FIBAC SHOT มา สี่สิบห้า วัน ไม่ได้กินเยลลี่ขี้ ไม่ได้กินผงขี้ ไม่ได้กินอะไรที่แบบว่าชงแล้วขี้ ไม่มีเลย เพราะขับถ่ายเป็นเวลา จริงๆแทบจะหนเห็นว่ะ เห็นผลตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบ วันแรกด้วยซ้ำว่าทุกอย่างมันเป็นรูทีนมากยิ่งขึ้นนะ ไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตไหมที่ทุกคนจะถามว่าช่วงนี้ใช้สกินแคร์อะไร อีกหนึ่งผลพวงที่ต้ารู้สึกได้เลยคือถ้าเราขับถ่ายเป็นเวลาแล้ว ผิวเราอะจะค่อนข้างดีขึ้น ซึ่งนี่ต้าเพิ่งหมดเมนไปก็คือแบบมีสิวแค่ตรงคางหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง แต่ไอ้ตรงอื่นที่เป็นแมสมันเป็นปัจจัยภายนอกใช่ปะแต่ในส่วนผิวหน้าอื่นๆ ถ้าทุกคนไปย้อนดูช่วงประมาณในภายใน สี่สิบห้า วันเนี้ย ก็จะรู้สึกเห็นว่าผิวใสขึ้น มากๆ เพราะการขับถ่ายที่เป็นเวลา การที่เราขับถ่ายทุกวันแล้วมันก็เอาของเสียออกจากร่างกายเรา เรื่องอาหารการกิน ต้าปรับตัวเองมากินโปรตีนค่อนข้างเยอะ ไฟเบอร์จากผักประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้สูงมาก ปกติถ้ากินโปรตีนเยอะๆเราจะค่อนข้างขี้ไม่ flow เท่าไหร่ใช่ปะแต่ไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่กินโจอา มายาวๆอ่ะ เหมือนมันไปช่วยเสริมให้เราแบบแบคทีเรียลำไส้ดี แล้วก็เมื่อไม่กี่ week ทุกคนน่าจะเห็นถ้าใครตาม ไอ จี Story เหมือนกัน ต้าเพิ่งอาหารเป็นพิษ แต่ว่าเป็นการเป็นอาหารเป็นพิษที่วันเดียวแล้วฟื้นเลย โทษใครไม่ได้เพราะว่าเล่นเชี่ยวนะคะ โชว์เซียนกินหอยนางรมติด สาม วัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลยแจ็คพอตแตกวันสุดท้ายวันที่ สาม นั่นเอง แต่ว่าฟื้นตัวกลับมาไวมาก วันรุ่งขึ้นสามารถกลับมาทำงานได้เลย กระเพาะแข็งแรงขึ้น ซึ่งต้าเคยอาหารเป็นพิษอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว โอ้โห เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆๆๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้เรารู้สึกว่าโอเคลำไส้เรากระเพาะเราเราอาจจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่เรากินโจอาเข้าไป สี่สิบห้า วัน ก็เลยทำให้ตั้งแต่พออาหารเป็นพิษตอนนั้นวันเดียวก็สามารถฟื้นตัวได้เลย วิธีการกินนะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ดิฉันจะสาธิตให้ดู เพราะวันนี้ดิฉันยังไม่ได้รับปะเลยนะคะ ฉีกซองออกมา คือเขาทำมาให้เราฉีกซองง่ายๆอยู่แล้วนะคะ กล่องแบบนี้ต้าแนะนำว่าทุกคนซื้อไว้แล้วก็พกไว้ในกระเป๋าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นี่คิดว่ายังจะบอกเจนอยู่ว่าแบบเจนช่วยทำตรงนี้ให้มันแบบฉีกง่ายๆได้ปะคือเราต้องบอกว่าเราอะได้กินตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วที่เจนทำแล้วเจนก็แบบเฮ้ยพี่หนูทำอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย แต่บอกตรงนะ ตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องกินเป็นรูทีน อืม มันจะเป็นผงขาวๆอืมรู้สึกไม่ดี เป็นผงสีเขียวขาว เอ๊ะ ก็ไม่ได้รู้สึกดี ก็เป็นผงๆก็แหละ แล้วก็รสแอปเปิลกินง่ายมาก หวานๆ ส่วนใหญ่จะกินหลังอาหาร เป็น snack อะเหมือนแบบล้างปากอะไรเงี้ย เอาเนี้ยกินเข้าไปแล้วก็ดื่มน้ำตาม ข้อดีนะ คนที่ไม่เคยกินน้ำเยอะๆนะ ฉันจะบอกเลยว่าเธอกินโจอาปุ๊บ เธอจะอยากกินน้ำเยอะๆ เพราะเธอรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายมันต้องกินน้ำเข้าไปเพื่อสมดุลกันอะไรเงี้ย แล้วจากที่เมื่อก่อนน่าจะกำหนดว่าเออขั้นต่ำวันละลิตร ปัจจุบันก็แบบ up เป็นสองลิตรได้เลย จบ แค่นี้เลย ง่ายๆ วันละซอง มึงไม่ต้องกินเยอะ กินเยอะมันเปลือง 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 กินเยอะก็ไม่ได้ดีขึ้นด้วยนะ กินวันละซองก็พอ ลองทำดู สี่สิบห้า วันนะคะ ทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบรูปที่ดิฉันเป็นแบบนี้นะคะ ก็มาแชร์ให้ดูจริงๆแล้ว ข้อมูล fact ที่มันละเอียดมากกว่านี้ มันก็จะมีค่อนข้างยิบยิบย่อยๆมากเลยนะ อย่างเช่นสารสกัด
นู่นนี่นั่น พรีโพไฮไฟแบคเนี้ย
อ๋อ ในนี้มันไม่มีน้ำตาลด้วยนะ คนที่ลดความอ้วนอยู่รับประทานได้นะคะ ไปลองดูค่ะ จริงๆ มารีวิวให้ดูพอรู้สึกว่าตั้งแต่กินมาแล้วมันดี ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองไปกินดูนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องขี้ยาก ขี้แล้วเจ็บตูด อ่ะฉันพูดตรงๆว่าขี้แล้วเจ็บตูดอย่างเงี้ย ขี้แล้วรู้สึกว่าแม่การขี้มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหนูเหลือเกิน ลอง ลองดู ไม่ติงหนัง แล้วก็ฉันถามมาแล้วตั้งแต่วันที่เขาเปิดตัววันแรกถามคนที่เป็นแบบด็อกเตอร์ในการแบบว่าคิดค้น อันเนี้ยกินติดต่อกันได้ใช่ไหม ไม่อันตรายใช่ไหม เขาพูดเลยว่าสามารถกินติดต่อได้ยาวๆ เพราะจริงๆแล้วมันคือเรื่องของพรีโปรไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่เราต้องการอยู่แล้ว แล้วก็น้ำตรงน้ำตาลอะไรไม่มี ทุกคนสามารถที่จะรับประทานได้ยาวๆหุยแต่กินนานๆแล้วมันจะเป็นสารตกค้างหรือเปล่า ไม่ไม่นะคะ เพราะว่ายังไม่ตกค้างอะไรสำหรับดิฉันนะคะ หลังจากนี้ต้าก็คงจะกินไปยาวๆอีกเรื่อยๆเรื่อยๆวันอาจจะลืมก็ไม่เป็นไรนะคะ วันเว้นวันก็ยัง work อยู่ แนะนำอยากให้ทุกคนไปลองทานดูใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย เพราะเอาจริงๆแล้ว การที่คนเราไม่ขี้อ่ะ มึงรู้ไหมว่ามันส่งผลเยอะมากเลยอ่ะ พอมึงไม่ขี้แล้วอารมณ์มึงจะไม่ดีเรื่องแรกเลย อารมณ์มึงจะเหวี่ยงมาก เพราะมึงจะรู้สึกอึดอัด แล้วหล่อนก็จะกินอาหารที่อร่อยอร่อยเยอะๆไม่ได้ แล้วหล่อนก็จะรู้สึกว่าผิวหล่อนคือบักคือ สิวหล่อนขึ้น หน้าหล่อนยม ถ้าหล่อนขี้ดีทุกอย่างมันจะส่งผล ไปได้ดีหมดเลย จริงๆโจอามีอย่างอื่นด้วยนะ มีอันนี้ด้วย บี บี Secret นะคะ ที่มันเป็นเม็ดๆ ออกมาอันแรกๆเลยนะ มีตุ๊ดุงแล้วก็มีที่เป็นโจอาไวต้า เอ ซี Shot อันนี้ต้ากินบ้างยังไม่กินบ้าง แต่ว่าอันนี้มันก็มีโปรไบโอติกเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เหมือนเขาจะมีเรื่องของแบบลดสิวปรับสมดุลผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนตัวคือเรากินแค่น้องคุณเขียว FIBAC SHOT อย่างเดียว ก็รู้สึกได้ว่าผิวมัน ใสขึ้น อันนี้อาจจะเป็นผลพลอยได้นะ แต่ผลโดยตรงที่ได้จริงๆอ่ะคือหล่อนจะขี้ดีอ๋อแล้วหล่อนจะรู้สึกว่าท้องหล่อนแบบ firm เออ บางคนออกกำลังกายเยอะๆก็ทำให้ขี้ยากได้เหมือนกันนะ อันนี้บอกเลยเพราะว่าเคยเป็นนะคะ เออ แล้วก็กินโปรตีนเยอะๆก็ขี้ยากเหมือนกันนะคะ ไปลองกันดูนะคะ ใครที่ลองทานแล้วจะมาเมาส์ไงก็ได้ เพราะดิฉันก็อยากจะมีเพื่อนทำ challenge ไปด้วยสำหรับวันนี้ดิฉันไปแล้ว ราคาเราคือที่ซื้อ เดี๋ยวต้าจะทิ้งไว้ข้างล่างให้อีกทีว่าที่ไหนนะคะสำหรับคุณน้องเขียวของเรา Apple แต่ว่าของคุณต้าเนี่ยซื้อที่ Eve and Boy มานะคะ ซื้อก็ซื้อแบบโกยมาเลยทีเดียว แต่ว่าในช่องทางออนไลน์เขาก็มีนะ Shopee Shop แปะอะไรเดี๋ยวแปะไว้ให้ มาแชร์ให้ทุกคนดูนะว่า มหากาพย์ยาวนาน คือปกติไม่เคยทำอะไรได้นานขนาดนี้เลยอะแต่เขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรเป็นนิสัย ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกันอะมันจะเป็นไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้กูว่าจริงแหละ เพราะว่ากูกินมาหลังจาก ยี่สิบ วันขึ้นไปอะรู้สึกว่ากินเป็นกิจวัตร ไปลองดูกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy และมีความสุขกับการคลี่นะคะ เพราะการคลี่ที่ดีส่งผลให้ทุกอย่างนั้นดีค่ะ วันนี้คุณบารอคต้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย